สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับ เจมส์แซนไซอีกแล้วนะครับ บางคนอาจจะถามว่าทำวิดีโอนี้มาเพื่อขึ้นเคี้ยทำเคี้ยอะไรฮะ ก็จะมาอธิบายการดู วิดีโอดูหนังจากเว็บ nazitv นะครับ ก่อนแรกเรา เปิดเว็บเข้ามาก่อนเลย nazitv นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการทำโปรโมทนะฮะ แต่เพื่อนแม่งดูไม่เป็นนะฮะ โอเค พอเข้ามาในเว็บก็ จะมีหน้าจอประมาณนี้ฮะ มีเว็บบอร์ด คุยสนุกสนุก นะฮะ มีพีเจสวยเสียงหวานๆนะฮะ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้ว วิธีจะดูวิดีโอก็คือมา เราเลื่อนลงมา อย่างง่ายเลย เราเลื่อนลงมาจากเว็บบอร์ดประมาณสัก3หน้าจอ 3 วิ ก็จะเจอแถบนี้ แถบนี้คือหนังนะ เวลาเอาเมาส์ชี้เข้าไป ค้างๆมันก็จะมีชื่อหนังมาเต็มๆ หนังเว็บนี้นี่หนังดีจริงๆ Master เนี่ย หน้าอื่น มีการ์ตูนเยอะแยะ สรรหาดูเอาเองฮะ ทำวิดีโอนี้ฟันกูยังไม่ได้แปรงเลยสัตว์ โอเค เนี่ยเราจะเอาวิธีจะดูก็ง่ายๆเลย ถูกใจหนังไหนคลิกเข้าไป อ๋อ ก็จะขึ้นมาแถบนี้นะฮะ ก็จะมีชื่อหนัง แล้วก็มีให้กดไลค์ แล้วก็มีรูปโปรโมทหนัง แล้วก็มีโฆษณาเซ็กซี่ คลิกเข้าไปก็เสียตังค์ฮะ ก็วิธีจะดูก็นี่เขาก็จะเจอแถบอย่างนี้แล้วคลิกเข้าไป ก็จะรอโหลด แล้วหนังมันจะขึ้นมาทันที เข้าใจฮะ โอเค แค่นี้ครับ หรือไม่อีกอย่างหนึ่ง หนังเรื่องไหนที่มันเป็นของ เอ็มไทยเราก็ต้องใส่รหัส เว็บนี้เขาก็มีรหัสให้นะฮะ เว็บนี้เขามีห้องหารหัสให้นะฮะ บางทีเจอเว็บอย่างนี้เขาก็มีเขียนรหัสให้อย่างนี้แล้ว นี่ฮะ เจออย่างนี้ ก๊อปไป คลิกขวา ก๊อปปี้ วางไว้ แค่นี้นะครับ ก็ได้ดูหนัง Master สนุกสนุกนะฮะ โอเคครับ ก็จบหรือว่าบางทีไม่มีเขียนตรงนี้ก็มึงก็สรรหาในห้องนี้ฮะห้องหารหัสนั่นเอง อยู่ตรง มีทุกหน้าเลื่อนลงมาเจอ รหัส แหกตาดูเอาเองนะฮะ ก็ ขอจบการดูหนังจากเว็บ nazitv แค่นี้นะครับ